โจทย์กำหนดให้ S เป็นเซตคำตอบของอสมการนี้ ถ้า A และ B เป็นสมาชิกของเซต S โดยที่ A เป็นสมาชิกที่มีค่ามากที่สุด และ B เป็นสมาชิกที่มีค่าน้อยที่สุด สิ่งที่โจทย์ถามก็คือแล้ว A ส่วน B จะมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ งั้นน้องมาแก้อสมการนี้เพื่อหาเซต S กันนะครับ log x กำลังสองตรงนี้ น้องสามารถทำต่อโดยใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า log m ยกกำลัง k ฐาน a จะเท่ากับ k log m ฐาน a สูตรนี้มันหมายความว่าเลขยกกำลังของค่าหลัง log น้องสามารถเอาเลขยกกำลังนี้มาคูณข้างหน้า log ได้ ก็จะได้ตามนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้น้องสามารถนำ2เข้ามาคูณข้างหน้า log ได้ จะได้เป็น2 log x และตรงนี้ log x ส่วน10น้องสามารถทำต่อโดยใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า log m ส่วน n ฐาน a จะเท่ากับ log m ฐาน a ลบ log n ฐาน a ซึ่งตรงนี้ log ไม่ได้เขียนฐานไว้ก็คือฐาน 10 นะครับ ดังนั้นน้องจะได้เป็น log x ฐาน 10 ก็คือ log x นะครับ ลบด้วย log 10 ฐาน 10 ก็คือ log 10 นะครับ แล้วน้องรู้หรือเปล่า log 10 มีค่าเป็นเท่าไหร่ ต้องรู้นะครับน้อง log 10 ก็ต้องมีค่าเป็น 1 นะครับ ดังนั้นอสมการนี้น้องจึงเขียนใหม่ได้เป็น 4 คูณกับ 2 ยกกำลัง 2 log x ลบ 9 คูณกับ 2 ยกกำลัง log x ลบ 1 บวก 1 บวก 2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ลบ 1 บวก 1 ได้ 0 นะครับ ดังนั้นตรงนี้น้องก็จะได้เป็น log x น้องเห็นได้ว่าตรงนี้มันก็คือ 2 ยกกำลัง log x น้องสามารถเขียนส่วนนี้ให้อยู่ในรูป 2 ยกกำลัง log x ได้ โดยใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่าเลขชี้กำลังคูณกัน น้องสามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังซ้อนกันได้ ดังนั้นส่วนนี้น้องสามารถเขียนเป็น 2 ยกกำลัง log x ทั้งหมด ยกกำลัง2ได้ ทีนี้ปั๊บเพื่อให้อสมการนี้มันดูง่ายขึ้น น้องแทน 2 ยกกำลัง log x เนี่ยด้วย a เลยครับ จะได้เป็น 4a กำลัง2ลบ 9a บวก 2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ต่อมาน้องก็แยก factor เลยครับ ยกกำลังสองน้องก็แยกได้2วงเล็บ หน้าคูณหน้าได้หน้า น้องก็จะได้ 4a กับ a หลังคูณหลังได้หลัง น้องก็จะได้ลบ1กับลบ2ลบคูณลบได้บวกนะครับลบ1คูณลบ2ได้บวก2ใกล้คูณใกล้ลบ1คูณ a ได้ลบ a ไกลคูณไกล 4a คูณลบ 2a ได้ลบ 8a นำมาบวกกันลบ a บวกกับลบ 8a ได้ลบ 9a ดังนั้นเราก็แยก factor กันถูกแล้วนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ0ต่อมาน้องก็เขียนเส้นจำนวนเลยครับ1ส่วน4 2เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับจุดทึบ ใส่เครื่องหมายบวก ลบ บวก สลับกันจากขวาไปซ้าย พหุนามนี้มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ0เอาช่วงลบ ดังนั้นน้องก็จะได้มาแล้วนะครับว่า a เนี่ยก็คือช่วงนี้ ก็คือ a เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ1ส่วน4มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ2และจากตอนแรกเราแทน a ด้วย2ยกกำลัง log x ดังนั้นน้องก็จะได้ว่า2ยกกำลัง log x เนี่ยมีค่าอยู่ในช่วงนี้นะครับ